เฮ้ยเหนื่อยจัง กะบ่าย นี่มีกับข้าวด้วย เหนื่อยมากเลยยังไม่ได้พักเลยอีกทำงานอีกสี่วัน จะได้หยุดสี่วันแล้ว ไม่ไหว ทำงานประจำด้วยเข้าป่าด้วยโคตรเหนื่อย วันนี้พาไปเข้ากะบ่ายกันเดี๋ยวไปดูว่ากะบ่ายทำอะไรมั่ง
พาคนไข้ไปเดินเล่นเนี่ย งานของเรา มันจะมีตารางเวรบอกว่าเราอ่ะ มีเอ่อ พาคนไข้ทำกิจกรรมอะไรออกไปข้างนอกหรือว่าทำกิจกรรมข้างในอันนี้ออกไปข้างนอกก็ไปเดินเล่น บรรยากาศวันนี้คือแบบดีมากอ่ะ
เวรเช้าก็มาเขียนส่งเวร แล้วเราก็ไปจับฉลากเลือกฝั่งกัน อ่า ได้ฝั่งนี้ แล้วเพื่อนอีกคนก็ส่งเวรตอนเช้าว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืมเอานี่นะ ตอนเย็นเราก็ต้องเตรียมอาหารให้คนไข้คือเอากับข้าวใส่ตู้อบแล้วก็เตรียมข้าวคือเสร็จหมดแล้ว มีขนมปังวันนี้เป็น ซุปปลา
พอเราเตรียมอาหารเสร็จแล้วเราก็จะเปิดครัวด้านหน้า คนไข้ก็จะนั่งรออยู่ตรงโรงอาหาร จากนั้นเราก็จะแบ่งหน้าที่กัน คนหนึ่งตักอาหาร แล้วก็อีก สองสาม คนก็ไปเสิร์ฟอาหาร แบ่งหน้าที่กันมันจะได้เร็ว และคนไข้ก็จะได้กินข้าวพร้อมกัน คนไข้มี สามสิบ คน เราก็ เตรียมอาหารไว้ สามสิบ ถ้วย แล้วก็ขนมปัง สามสิบ แผ่น
Pistä tuohon vielä yksi peruna tuolle.
ช่วยกันคนละไม้คนละมือเสร็จเร็ว
ไข้กินข้าวเสร็จแล้วเราก็พาคนไข้ไปเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาพักของเรา พอเราพักเสร็จเราก็ไป เตรียม ทำความสะอาดคนไข้ ตอนนี้เมษาก็กำลังกินข้าวอยู่ วันนี้แฟนทำ ไก่ ไก่อะไรอ่ะ เหมือนเหมือนข้าวหมักไก่อ่ะ เออ แบบเหลืองๆเหมือนกันนะ คือนางทำอร่อยมาก นางบอกว่าเอาไปกินที่ทำงานสิ คือชอบกินจะบอกให้นางทำให้กินประจำ แต่ว่า มันต้องทำให้หนังกรอบๆอ่ะ อร่อย <laughs> สภาพ แต่อร่อยจริง ตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว เราก็เตรียมอาหารเย็นเสร็จแล้ว อาหารวันนี้ก็นี่มีผลไม้ แล้วก็มีโยเกิร์ตกับแยมสตรอเบอรี่ แล้วก็ขนมปังตอนเย็นจะไม่ค่อยกินอะไรเยอะนะ ใช่ มันใช่อยู่ว่า เออ เราต้องให้คนไข้กินอิ่มแล้วก็ไปนอนอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเย็นก็ให้กินอะไรที่มันอ่อนๆ จะได้ไม่หนักท้องมากไง อืม แล้วพอคนไข้กินเสร็จแล้ว เราก็เอาคนไข้ไปใส่เตียงนอน คือตอนนี้ ฝั่งของ Mesa Mesa ช่วยคนไข้เสร็จแล้วนะสามคนที่ต้องช่วย แล้วก็อีกสองคนก็คือ แค่ไป บอกเขาว่าเออให้เปลี่ยนเสื้อผ้าทำความสะอาด แล้วก็แบบแปรงฟัน แล้วก็เข้านอนได้แค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยเวรเย็นวันนี้ <laughs> แล้วก็รอเวรดึกมาแล้วเราก็บอกว่าเออมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนี้ หรือว่า ไม่มีอะไรก็คือว่างบอกแล้วเราก็ กลับบ้านได้ วันนี้เมษาเลิกงานสามทุ่มนะ แล้วพรุ่งนี้ก็เวร เย็นกะเย็นอีก
ก็ไม่มีอะไรมาก คือเมษาไม่สามารถที่จะ ถ่ายทุกอย่างให้ทุกคนดูได้นะ พอคนไข้กินข้าวเย็นเสร็จใช่ไหม เราก็พาคนไข้ไปนอน แต่ก่อนนอนเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็แปรงฟันให้คนไข้ จากนั้นก็ใส่คนไข้เตียงนอนแค่นั้นแหละ มันก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้เมษาก็เลิกงานแล้วกลับบ้านฝนก็ตกอีกเนี่ย เดี๋ยว เมษาไปก่อนนะทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย